สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ Pee Smiles Channel กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับรายการ ฟุตบอลสนุก ๆ กับ Pee Smiles รายการที่จะพาทุกท่าน ไปรับชมเกมฟุตบอล ในรูปแบบของเกม เปส สองพันยี่สิบ กับผม Pee Smiles วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่าน ไปรับชมเกมโตโยต้าไทยลีก นัดที่ สิบสอง ครับ เป็นเกม ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ครับ เป็นเกมการพบกันของ True Bangkok United อันดับที่สองของตาราง จะเปิดบ้าน ต่อสู้กับอันดับที่หนึ่งของ ตารางในตอนนี้ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก่อนเกมนี่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ก็ ทำงานกันได้ดีครับ ในเกมที่แล้วนี่ พวกเขา สามารถเก็บชัยชนะ ในถิ่นของตัวเองได้จาก นครราชสีมามาสด้า สองต่อศูนย์ครับ พวกเขานี่ก็เก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องครับ ยัง ไม่พ่ายแพ้ทีมไหนเลยครับ และวันนี้ครับ พวกเขาเหล่านักแข่งสายฟ้านี่ พวกเขาต้อง มาทำการต่อสู้ใน ศึกที่ ใหญ่มากครับ เป็นเกม ที่ต้องมาเจอกับ นักเตะดีๆอย่าง ทีม True Bangkok United ครับ แล้วก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่า วันนี้นี่ จะเป็นทีมไหนที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ให้กับ คลิปคลิปนี้ด้วยครับ แล้วก็ ฝากเพจของเราด้วยครับ เพจ Pee Smiles Channel แล้วก็ Channel ใน YouTube ของเราครับ พิมพ์ไปเลยครับในช่องค้นหา พิมพ์ว่า Pee Smiles P E E วรรค ตามด้วยคำว่า Smile ครับ เจอแน่นอนครับ วันนี้นี่ เจ้าบ้านอย่าง True Bangkok United นี่ มีคำตอบเดียวครับ ถ้าอยากจะ ตามไล่จี้บุรีรัมย์ ให้ได้มากที่สุดคือ ต้องชนะสถานเดียวครับ ส่วนทางด้านบุรีรัมย์นี่ พวกเขามีเป้าหมายที่ มุ่งมั่นอย่างแรงกล้าครับ คือต้องการเก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัดครับ และวันนี้ ต้องมา ติดตามกันนะครับว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งสายฟ้านี่จะสามารถเก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งนัดหรือไม่ อดใจรอสักครู่ครับ แล้ววันนี้ครับเรา มีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนเราครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ละครเวทีอาร์ตอีโรติก เรื่อง แม่เบี้ยกู้อีจู้ผู้หญิงอยากมีหาง <laughs>
Well, whatever time of day or night it is with you, welcome along to a game which is threatened, I have to tell you, by a rather
ก็ ฝากไว้ด้วยครับละคร เวทีเรื่อง นี้ แม่ เบี้ยกู้อี จู้ ผู้หญิง อยากมีหาง เป็น
forbidding weather forecast.
ละครเวทีแนว อาร์ตอีโรติก
Expectation is for quite heavy rain as the game grows older this evening.
ครับ
It hasn't arrived just yet, but it will do shortly.
และตอนนี้เรา
Glad to report, though, that
มากันที่เกมโตโยต้าไทยลีกครับนัดที่สิบ
respect of the crowd who are here in good number
สอง เป็นเกมระหว่างทรูแบงคอก ยูไนเต็ด
and in good voice.
พบกับ
The game will be underway very soon.
บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ วันนี้แบงคอกนี่มาใน ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ
So what a stage for the players to take to here ahead of
ส่วน บุรีรัมย์นี่มาในระบบ สาม ห้า สอง เหมือนเดิมครับ เริ่มเกมครับ
such an important game.
ทอมเบียเปลี่ยนมาให้พีรพัฒน์โนชยา
And already we're underway here.
พีรพัฒน์เล่นบอลยาวมาที่สรวัตร แล้วอยู่ที่วิสรุต เอเวอร์ตัน
Hosodae.
โมโซไก จารุนคร
True Bangkok United have been very strong in front of these, their own fans.
พีรพัฒน์ จารุนคร
Maximum points from the last five home games.
กลับมาที่พีรพัฒน์อีกทีหนึ่ง พีรพัฒน์โดนแย่งไป
Just brushed off the ball there.
จักรพันธ์ มาที่บาลาซิส
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
บาลาซิส ไหล มาให้กูเอสตา กูเอสตายิงเองไหมยิงเองครับเรียบร้อยครับโก ออกนำเรียบร้อยครับ จากผู้เล่นหมายเลข
That invitation was received with such a clever run.
ยี่สิบเอ็ด แบร์ นาโด กูเอสตา
He had that defence in, in utter confusion.
ประตูแรกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับเพียงสิบสองนาทีเท่านั้น ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะของบาลาซิส จ่ายไหลยาวมาให้แบร์นาโดกูเอสตาแล้วเลือกยิงแบบนี้ไปเลย ต้องชม จังหวะการจ่ายของนัสเซอร์บาลาซิสจริงๆครับ จ่ายมา ให้ยอดเยี่ยมมากครับแล้วนี่ครับสุดท้ายเป็นแบร์นาโดกูเอสตาครับ จบด้วยการยิงประตูได้สำเร็จ หนึ่งต่อศูนย์ครับ
Buriram United have an early lead.
ผู้มาเยือน ออกนำต้องมาดูกันว่าเจ้าบ้านนี่
Good start.
จะสามารถตีไข่แตกได้หรือไม่หรือจะมีวิธีแก้เกมยังไงแล้วมาที่มิก้าชนุนศรี
Hardly anything between the sides.
วิสรุต วิสรุตเปิดยาวมาตูเนสมงเคียวมา
The score is one nil.
บอลอยู่ที่บาลาซิสมาที่จักรพันธ์ นฤบดินทร์ นฤบดินทร์มาที่บาลาซิสอีกแล้วบาลาซิส บาลาซิส
He gets past his man.
จะเปิดจังหวะนี้ ก็ยังติดผู้
Great strength, too strong for his opponent.
เล่นของบียู เอาโดนแย่งไปได้เจยอง เกวสตา บาลาซิส
Chance to break. This is promising.
แล้วจังหวะนี้ สุพนัทสุพนัทไม่ได้แล้วจะตามมาซ้ำแมงคอกเคียวออกมาได้
He's got And that's been levered clear.
บาลาซิสบาลาซิสเอ้ายิงไม่เข้าอีก
He's in defender.
แมงคอกเคียวมา โอ้มันจริงๆมาที่จองเจยองเจยอง จักรพันธ์ นฤบดินทร์ มาที่ บาลาซิส
Pumps available out wide.
บาลาซิส
Looking for a decent ball in.
เปิดจังหวะนี้มาแล้ว เข้ามือของไมเคิลฟาเกสการ์ครับ
Well, keeper's ball.
แล้วฟาเกสการ์เตะออกมาให้วิสรุต สารวัตร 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 มาที่มิก้า มิก้ามาที่สารวัตรอีกทีหนึ่ง
Gets it back.
ศศลักษณ์ตามมาแก้ไขได้ แล้วศศลักษณ์เปิดจังหวะนี้มา อยู่ที่สุพนัทเหมือน
And it's been taken straight back.
ตา ไหลมาให้แบร์นาโดกูเอสตาอีกแล้วกูเอสตายังไงดี
He's got options out wide. Lovely feet.
กูเอสตาเปิดจังหวะนี้มา
Ball in.
บาลาซิส ผ่านไหมบาลาซิสโอ้โหไม่ผ่านครับ
That's a case provide some more options. It'll be more of this than
ใกล้จะหมดเวลาแล้วมาที่ทอมเบีย ทอมเบีย แล้วก็
There is the half-time whistle.
จบเกม ในครึ่งเวลาแรกครับ
So there you have it. Close fought half of football.
เป็นเกมที่สุด มันมากครับ
It still had its moments.
มันจริงๆครับ สำหรับในช่วงครึ่งเวลาแรก
Ultimately produced just one goal. A more than decent game up to now.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่
How's the first half compared with your expectations?
ออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
Well, there's plenty to be pleased about with that first half display in terms of the score and, and overall outcome.
วันนี้ ในช่วงครึ่งเวลาแรกนี่ พวกเขาบุกหนักมากครับ ถึงแม้พวกเขาจะ
Buriram United better of the teams, heading into half-time one nil up.
ครองบอลน้อยกว่าก็ตามครับ แต่ใน ช่วงที่อยู่ใน กรอบที่จะทำประตูได้นี่ก็ มีโอกาสอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ยังไม่สำเร็จครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปที่ ผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์ออกนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ เปอร์เซ็นต์การครองบอลในครึ่งเวลาแรกนี่ ทรูแบงคอกนี่เหนือกว่าบุรีรัมย์ครับครองบอลไปได้ ห้าสิบสามครั้ง บุรีรัมย์นี่ครองบอลไปได้สี่สิบเจ็ดครั้ง โอกาสในการทำประตูนี้แบงคอกยังไม่มีครับ บุรีรัมย์โอกาสในการทำประตูนี่สามครั้ง ตรงกรอบไปสองครั้ง แล้วการผ่านบอล เจ้าบ้านอย่าง ทรูแบงคอกนี่ผ่านบอลไปยี่สิบห้าครั้งครับ ผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์ผ่านบอลไปสิบเก้าครั้งสำเร็จสิบหกครั้ง และในช่วงครึ่งเวลาแรกนี่ มีจังหวะการเซฟ ไปหนึ่งครั้งครับจากฝั่งทรูแบงคอกยูไนเต็ด และช่วงนี้ พักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมา ชมเกมในสี่สิบห้านาทีหลังกันต่อครับ กลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับบุรีรัมย์จะได้ บุกคืนบ้าง
So off we go once more.
บียูขอเปลี่ยน ตัวผู้เล่นครับ
one nil might be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running behind it.
ถอดส รวัตรเดชมิตรแล้วใส่ วันเดอร์หลุยไป แทน แล้ว จังหวะนี้มาที่บาลาซิสอีกแล้ว บา ลาซิส
They could even try to, to spoil it from here themselves.
บาลาซิสจ่าย มาโอ้โห บอลมัน เบาไปครับไปเข้ามือของฟาเกสกาแล้ววันเดอร์หลุย มาที่วิสรุต เอาจังหวะนี้โดนแย่งไปได้เจยองมาที่ตูเนส
Buriram United are in superb form defensively.
รัตนาก ร
Five consecutive clean sheets.
จักร พันธ์ นฤบดินทร์ นฤบดินทร์จ่ายจังหวะนี้ก็ไม่ดีติดผู้เล่นของทรูแบงคอก
No, that's not the ball he wanted. Forward it goes.
เอายังไงจังหวะนี้ หลุดมาแล้วมียูหลุดมาแล้ววันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยเปิดจังหวะนี้โอ้โห เกือบไปครับ
He's pulled off a fine save.
ยัง
Oh, that's a sparkling save.
ป้องกันได้ดีครับศิวรักษ์เทศสูงเนินดูกันอีกครั้ง
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
จาก จังหวะไหลมาให้วันเดอร์หลุยแล้ววันเดอร์หลุยชิปจังหวะนี้ เป็นเบนเดอร์มาร้อนครับที่ขึ้นเทคตัวมงแต่ก็ยังทำอะไรบุรีรัมย์ไม่ได้ บุรีรัมย์ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับถอดบาลาซิสกับสุพนัทเหมือนตาออกแล้วใส่สุภชัยใจเด็ดกับวัชรกรมโนวรลงเล่นแทน
Played it short. Hosogai.
และจังหวะ นี้
Oh, that's a fine challenge.
วัชรกรเข้ามาแย่ง
Tries to get it forward quickly.
แล้วไหลมาให้กูเอส ตา
That's what has to be done now, no question about it.
กูเอสตา โดนแย่งไป มาที่ทอมเบีย
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this. It really is a question of needs must.
หัวโซ ไก
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
หัวโซ ไกโดนเบียดอยู่ พีรพัฒน์ จารุนาคร วิสรุตวิสรุต
Loses his balance and loses the ball.
สุภชัยแย่งได้สุภชัยไหลมาให้กูเอสตา วัชรกรมาที่นฤบดินทร์นฤบดินทร์แทงมาให้สุภชัย
Chance!
สุภชัยจะยิงไหม
Oh, it's a fine challenge and it goes his way.
ไม่ได้ครับ มีอยู่ยังแก้ไขได้
Buriram United are looking to make this one safe. They want to reduce the risk. Can't get the better of his opposite number.
เวสต้า เข้ามาแย่งได้ กลับมาที่จักรพันธ์เอาจ่ายจังหวะนี้ก็ไปติดผู้เล่นของบียูแล้วรัตนากร
Played in with accuracy.
เปิดจังหวะนี้มา
Oh, good interception.
บอลมาอยู่ที่บียูมิก้า กลับมาที่ไมเคิลไมเคิลเปิดจังหวะนี้มา หัวโซไก
Hosogai. Hosogai drives it forward.
เปลี่ยนมาให้จารุนาครแล้วแย่จังหวะนี้สุดท้าย บอลออกครับ
It'll be a throw-in.
กลายเป็นลูกทุ่มแล้วโบนินยาเข้ามาแล้วแทนอานนท์อามรเลิศศักดิ์
Here's the delivery.
บุรีรัมย์ก็เปลี่ยนตัวเหมือนกัน
United have a simple task to find something sustained now.
เอาจอง จะยองออกแล้ว ใส่ธีรพัฒน์เปลือกนาลง เล่นแทนแล้วก็จบเกมครับ
Buriram United hold on.
เป็น บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด
It's a narrow squeak, bit of luck, some judgment.
บุกมาเก็บสามแต้มในถิ่น
one nil the score at the final whistle.
แข้งเทพบียูได้สำเร็จครับ
Would you summarise what we've seen today then, Jim?
จากการทำประตู ในนาทีที่สิบ
Well, to me, this is a result, Peter, that says an awful lot more than the scoreline suggests.
สองของ เบร์นา โดกูเอสตาครับ
You know, after the goal, the team just settled down and, and looked surprisingly comfortable and
และตอนนี้เรา มาดูไฮไลท์ครับ
didn't really need to work too hard.
ประตูเดียวที่ เกิดขึ้นในเกมนี้นาทีที่สิบสอง จากเบร์นา
Thanks to Jim alongside me.
โดกู เอสตา
As the fans make their way home, so must we. Good evening to you.
ประตูแรกก็ประตูเดียวในเกมนี้ที่เกิดขึ้นครับจากฝั่งผู้มาเยือนดูอีกครั้งบาลาซิสไหลมาให้สวยมากครับแล้วสุดท้ายเป็นแบร์นาโดกูเอสตาครับที่จบจังหวะนี้ได้แล้วถัดมาในนาทีที่ยี่สิบหกจังหวะของสุพนัทเหมือนตายิงไปจังหวะนี้ก็ ยังติดไมเคิลฟาเกสกาอยู่ครับยังเซฟไว้ได้ เกมนี้นี่โฮโซไกนี่เป็นกัปตันทีมครับแล้วมาในนาทีที่หกสิบเอ็ดนาทีที่หกสิบเอ็ดจังหวะของเบนเนอร์มาลอส ขึ้นมงจังหวะนี้ก็ ยังป้องกันได้ดีครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน แล้วก็จบเกมครับเป็น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ที่บุกมา เก็บชัยชนะถึงถิ่น บี ยู ได้สำเร็จ ชนะไปด้วย หนึ่งต่อศูนย์ครับจากการทำประตูของแบร์นาโด กูเอสตา แล้วมาดูผลการแข่งขันในคู่อื่นๆครับ นครราชสีมามาสด้า ที่เพิ่ง แพ้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาเกมที่แล้วนี่วันนี้พวกเขาก็ เก็บสามแต้มได้ครับจาก สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ พีทีประจวบก็วันนี้ก็ ไม่สามารถเก็บ สามแต้มได้สำเร็จครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับตราด เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง สมุทรปราการซิตี้เสมอกับการท่าเรือ เอฟ ซี สองต่อสอง ราชบุรีมิตรผล วันนี้ ก็เล่นได้ดีครับบุกไป เก็บสามแต้มถึงถิ่นระยอง เอฟ ซี ได้สามต่อหนึ่ง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด แพ้ชลบุรีศูนย์ต่อหนึ่ง สุพรรณบุรี เอาชนะสุโขทัยไปได้สามต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับ กระต่ายแก้ว บี จี ปทุมยูไนเต็ด เก็บชัยชนะ ในเกมนี้ได้สำเร็จครับบุกไปเอาชนะโปลิสเทโรได้สองต่อศูนย์ ตารางคะแนนครับอันดับที่หนึ่ง เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมีอยู่สามสิบหกแต้ม อันดับที่สองก็เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับ ตามหลัง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง สิบแต้มครับอันดับที่สามก็ เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี ครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันดับที่สี่สมุทรปราการซิตี้มีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้ม อันดับที่ห้านี่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เป็นทางด้านชลบุรี เอฟ ซี ก็ติดตามกันต่อไปครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะมีใครสามารถ แซงบุรีรัมย์ขึ้นไปอยู่ที่หนึ่ง ได้หรือไม่ และในวันนี้ก็ เป็น เกมที่ สนุกอีกเกมหนึ่ง เลยก็ว่าได้ครับสำหรับเกมโตโยต้าไทยลีก วันนี้นี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางตำแหน่งด้วยนะครับ อย่าง ในรายของสุภโชคสารชาตินี่ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ถูกส่งลงในสนามครับ ได้อยู่แค่ในมานั่งสำรองครับ ในเกมต่อไป บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ก็ มีเกม ที่หนักเลยก็ว่าได้ครับ ในเกมต่อไปที่ เราจะกลับมาเจอกันครับ จะเป็นเกม ฟุตบอลในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League เป็นเกม รอบแบ่งกลุ่ม นัดสุดท้ายครับ เกมที่หกของรอบแบ่งกลุ่ม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เข้ารอบไปแล้วนี่ พวกเขาจะบุกไปเยือนกับคาชิมะแอนท์เลอร์ครับ ทีมดังในเอเชียอีกหนึ่งทีมครับ ในเกมแรกที่เล่นในบ้านของ บุรีรัมย์นี่ก็เป็นทางด้าน บุรีรัมย์ครับที่ สามารถ เก็บชัยชนะจากคาชิมะแอนท์เลอร์มาได้ครับ เกมนั้นนี่ก็ สู้ดีๆ ทั้งสองทีมเลยนะครับแต่สุดท้าย ทีมที่ชนะนี่ก็เป็นทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ และในครั้งหน้า ต้องมาติดตามกันนะครับว่า คาชิมะแอนท์เลอร์นี่ จะเก็บชัยชนะจาก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วได้หรือไม่ และวันนี้ก็ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชม เกมฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับ กับผมพีสมาย แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่มาสนับสนุนเราในวันนี้ด้วยครับ ละครเวที แนวอาร์ตอีโรติกแม่เบี้ยกู้อีจู้ผู้หญิงอยากมีหาง <laughs> โอ้ยละครเวที เรื่องนี้นี่ ฉากเลิฟซีนนี่ไม่ต้องห่วงครับ มีเล่นกับงู เยอะมากครับ ก็ เป็นละครที่ ถ้าพลาดไปแล้วนี่โอกาสที่จะหาดูนี่ก็ ยากเลยทีเดียวครับ แล้วนี่ก็ ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของผมแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมมาตั้งแต่วินาทีแรก จนถึงวินาทีสุดท้ายนี่นะครับ และในครั้งหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่แน่นอนครับ กับเกมฟุตบอลดีๆแบบนี้ กับรายการ ฟุตบอลสนุกๆกับพีสมายวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ